ทุกคนสบายดีปีใหม่มืมีเฮาโบได้เป็นินไสเฮากะอยู่เหือนที่เก่าเรื่อยๆแล้วทุกคนไป็ลินไสแน่แต่เฮานี่บบได้ไปนะเอาอยู่เหงานลินกับน้องสองคนทุกคนไป็ลินไสเน็ตสบายดีปีใหม่เด้อทุกคนเด้อขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อมือนีเฮาโบได้ไปไสอยู่งานอยู่น้องเขานะอกลินไม่เป็นปีใหม่นอกสองคนนี่ฮะไปกินกินน้ำส้ม ทุกคนกินใส่เยอะดีกินน้ำส้มกุหลาบเจาะมัปีใหม่ของเขาแล้วปีใหม่ของทุกคนมันเป็นอะไรมีแล้วก็มีบริลลี่ใส่น้ำใยออกมั้ยมอาบุตกินนะเอาใส่อีกก่อนอย่าพางอย่าพัอย่าพัใส่อีกก่อนนี่เอา

นี่เรากำมีงมีตะวันกินของเขาเอาเท้าช,ช่วยเท้าช,ช่วยกินหอมทุกคนพากันไปลิ้นส่แม่แต่ลานางไปลิ้นไซนอลิ้นยาาี่ห้านด้วเก่ามีกันมาสงอสงคนที่ของตะวันมาด้วยทุกคนพายากินแล้วพายากินนะมันนะ ไปดีปีใหม่กะนีมาซาบเอาซาหมูอ้วนปลาคนนีกปลาแลวเน่ะ nước sôm này có bóng lo chắc mà kìm cái nó sạch rồi kíp ขนม,ม <c oughs> อ่าฮ่า่าเฮ็ดยาเฮ็ดขุนยังหัวซาเด้เพราะว่ามันเป็นเล็กน้อยนะธรรมดาของเล็กน้อยปีนั่นก็คือปีใหม่ของเขาก็คือน้ำส้มตะตวันเป็นแซ่บแห้ง ลูกบีก็คือขอก็บ,บอได้ไปใส่นอะกก็อยู่แบบนี้ทุกคนพากันไปลินใส่แนะ่นอ่ะถ้าไปใส่กับคอมเมนต์บอกหนเรื่อทุกคนเด้อกินไหมกินขนม ตอนนี้ก็คือแบบมันหนาวแหงแล้วแบบพราอาบน้ำตรงนี้นเราก็ไม่อยากอาบเลยแต่ก็อาบก็ชินตืดียินดียินดน,นอยากไต่น้ำ เด้อลูกคนเด้อกินขนมเด้อข้าวเลืดีดแหงเด้อน้ เย็นเอฟซีชีโตกใจอังกินขนมไหมเอฟซีสมดแล้วนี่ กินไหมตไหกินดีๆไว้ับนองคดื้อของเขาแล้วเขาก็ไมมีแบบม่แต่น้องเขาคิ้กับน่อง อ่ะเดือดสองก้อนป้าคุณว่าเป็อไร khăn nấm mất khăn nấm mất rồi năm, năm sùng nữa họ chỉ mới nhìn cái ném bút vời bút mắt bút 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 payak pinga sama suyla Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ กินไปกินมาก็อิ่มแล้วคิดคิดมากเสืชุดเนี่เอาใส่กับน้องเขาสองเจ้น้องสองคนก็ถ่ายกับน้องน้อง,อองาาออขี้ดื้อนะ,ะนะะ้องเขา แนวใดสำหรับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพ่างกายแข็งแรงเ้อร่ำรวยร่ำรวยเ้อะสำหรับลิปนี้ก็บ๊ายบาย <c oughs> ทุกคนขอบคุณจัะ